ตายหนึ่ง
ข้างล่างตึกมามาเหรอ
บ้านแดงมีบ้านแดง
บ้านแดงมีบ้านแดงมี
ตายปะ
โอ้โหตายว่ะ มันดักก่อน
แดงเข้าอีกหนึ่งนะเว้ย
เฮ้ยข้างตึกอะยิงหน้าตึกให้หน่อย วิ่งไปไหนแล้ววะ เดินขึ้นทางบักด้วย
ไงมันขึ้นมาตึกได้นะเว้ย เฮ้ยเฝ้าเฝ้าทางตึกทันทีดิ
มันขึ้นได้ชีวิตแล้วพี่โอ้ยเฮีย ยิงลงตึกดีกว่าไอ้สัตว์เนี้ย
นายยิงมาแต่ไหน
ในป่าในป่า
อ๋อ
ในป่านู่นนะพี่หลังหลังหลังเมืองอะ
ไอ้เหี้ยมาตอนไหนวะ
ทนายอยู่หินทนายอยู่หิน เอาอีกแล้ว เอส เอส เพิ่มที่พี่นี่หน่อย เอส Y Y เออเพิ่มตีพี่เกมหน่อยเหรอ
เก้าพี่หายพี่พี่หายเก้า
มันได้อยู่ใน ที เอส หรือเปล่า
โว้ยไม่ดีลงไปข้างล่างก็ได้
มันมันอยู่ใน ที เอส หรือเปล่า
มันเป็นเสือพี่
บ้านแดงมาบ้านแดงหลังบ้าน
เฮ้ยทำไมสอบเพื่อนเราล่วงวะ ผมก็แบงค์บน
เออไม่ไม่ไม่เคยดูกูเลย
ตายเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปใหม่โอ้แม่งโคตรมันเลยเมื่อกี้โอ้โหเหี้ย
ผมไม่ได้ อะไร
มีคนคุไม่คุมไม่มาดูทางขึ้นในกูอะแม่งตาย
ผมคุมชั้นสองอยู่
อ๋อไม่ไม่ไม่มาข้างบนอ่ะ
มันโดนสไนยิงเปล่าพี่เมื่อกี้ผมวิ่งไปโดนยิงเลย
ไม่ไม่ไม่พวกมันสรพิษอะไรไม่รู้ตาย